ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Roblox นะฮะ ใน map ที่มีชื่อว่าจูดี้นั่นเองนะครับ ก็เป็น map ที่เรียกได้ว่าเป็น map เขาเรียกอะไรอะแนวสยองขวัญนะครับ ก็นี่นะฮะ โอ้โหแบบหน้าตาแบบน่ากลัวมากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เรามากับทีมงานคุณภาพของเรานั่นเองนะเป็นเด็กๆนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปดูนะครับ ว่าผมเนี่ยจะสามารถแบกเด็ก ๆ ทุกคนเนี่ยนะฮะไปด้วยได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ด้านนอกตัวบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันเลยนะฮะไม่รู้ทุกคนพร้อมกันหรือยังนะครับ ตอนนี้นะฮะถือว่าเป็นการพาเด็กมาทัศนศึกษานะครับ
จานนำแล้ว
เป็นทัศนศึกษานอกสถานที่เอ้ยตรงนี้10 คน
ไม่เอา8หรอก เดี๋ยวคนนอกเข้าเยอะนะครู
หรอ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรให้
เลยหยกไม่เป็นไร
คนนอกเขาอาจจะเหงานะคนนอกอาจจะเหงาก็ได้
ทำไมมี6อ่ะ
เออทำไมเหลือ6อีกคนหายไปไหน
ไม่เหลือ6อ่ะ
โอเค ไม่รู้นะเข้ามาแล้ว โอเคโอ้โหโหลด map
ปวดรอสักครู่
โหลด map แบบมาเป็นพิกเซลเลย
2 hours later.
อุ้ย มีรูปปั้น
อาทิตย์เจ้าเลยคือ
ใครมีไฟฉายเปิดไฟฉายทีมืดสนิทเลย
chapter 2สวยนะ มันเปิดมาสวยนะ มีเป็นแบบเหมือนปราสาทอะ
จ้าเหลือเกิน
ว้าว
สุดยอดมาก
โอ้ยโผล่มาแล้ว
นี่มันปราสาทที่เราต้องเข้าไป
โอ้กูเห็นโอ้
จูออน
เปลี่ยนจากจูดี้เป็นจูออน นี่จูดี้
เฮ้ยกูเห็นเฮ้ยเห็นชมรมอะไรไม่รู้อ่ะ
ขยับได้แล้วครูขยับได้แล้ว ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ยตอนนี้
เฮ้ยผมเห็นลัทธิอะไรไม่รู้อ่ะ
ทุกคนอยู่ไหนกัน ตอนนี้ครูอยู่ที่ทุ่งหญ้าสวาน่าเฮ้ยครูอยู่คนเดียวเหรอ เออ อยู่คนเดียวเฉย
เอาโยกโยกอยู่กับโยกอะโยกไปย่าง
เฮ้ยทำไม
เอาคุยอยู่กับสองคนน่ะ
เออ
ยังโหลดอยู่เลย
ของครูมีชื่ออยู่คนเดียวเลยอ่ะ ตอนนี้
เอาจานไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปไหน
โผล่มาคนเดียวกับทุ่งล้าง
อ้าว
อาจารย์หา
เซิร์ฟหกคนอ่ะผมอยู่เซิร์ฟหกคน
อยู่กันหมดเลย
เออครูงงมาก
ผมคือว่าเป็นแบบรูปแม่ชีทั้งสองคนเลยประมาณนั้น
มันมีรูปปั้นนะมันมีรูปปั้น
อ๋อใช่ครูหาย
เออเนี่ย
ผมรู้แล้วว่าจาอยู่คนละเซิร์ฟโอเค
หรือเราจะไป8
ไปเลย
อ่ะไปเลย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 
ใครไป
เอ้าใครเข้าไปอ่ะเมื่อกี้
โยก
เมื่อกี้เท้า
ยกไปเร็ว
แล้วกันอยู่
เรียบร้อย
เท้า
บายเพื่อน
ไม่ได้นับ2 วิ 2 1ผมไปเลย
นี่คือเราโบเคนไปสองรอบ
เอาล่ะ
ไปเอาละรอบนี้คงไม่พลาดนะเราคงไม่ต้องนับถึง3
เราผมก่อนเมื่อกี้ใครว้ากูบ้างวะ
ไปมา เดี๋ยวเช็คชื่อก่อนมีใครยังไม่มาไหมตรงนี้มีใครยังไม่ได้อยู่หน้าห้องไหม
ผมยังไม่มาผมยังไม่มา เอาจากที่ warp ก่อนเอาจากที่ warp ก่อนเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวไม่งั้นประตูมิติ จากกลโบราณมันจะดูดเราเข้าไป
ใครตามมา
อันนี้ไม่ใช่พวกเราใช่ไหมหัว
เผลอหลุดเข้าไปครูมันนับเลขแล้วน่ะ
ไม่ใช่ครูแล้วแหละ มีใครโดดเข้าไปไหม
เข้าห้อง10คนดีกว่าไหม
เออไปชัวร์กว่า เผื่อมีพวกคนเนียนวิ่งมาใส่ เอ้ามีใครเดินเข้าไปเอาไป เลยไปฮะตอนนี้ทัศนศึกษาเราได้เริ่มขึ้นแล้ว นี่
อาจารย์ผมว่าใส่ชุดไดโนเสาร์มาผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นทาง
มองไม่เห็นอะไรเลย
ผมมองไม่เห็นทาง <laughs> ไปหมดเลยอ่ะ
นี่มันเปิดไฟได้ไม่ใช่เหรอเปิดไฟได้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ ฟันบังหน้าเต็มเลยน้ำบังหน้า
อ๋อใส่ชุดไดโนเสาร์แล้ว FPS มันไอ้นี่ใช่ไหมฟันบังใช่ไหม
มันฟันบังหน้าผมอะ
ไม่เป็นไรเราใช้
เองโอ้โหผมมีเขี้ยว
ใช้สัมผัสที่6เอา ไปทุกคน เราจะมา regroup กันที่หน้าปราสาทตรงนี้
เอาล่ะครับอาจารย์ครับอาจารย์ช่วยเล่าประวัติของที่นี่หน่อยครับอาจารย์
ที่นี่
อาจารย์ก็พามาแล้ว
ที่นี่เนี่ยถูกก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 ก็สร้างโดยคุณอเนกนะอ่ะตอนนี้พร้อมกันหรือยังเอ่ยไปถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูเปิดให้
พร้อมมาก
เอาเดี๋ยว
โอเค
วู้ หน้าจอมืดตึ๊บ
ผมพร้อมที่จะตายแล้ว
อุ้ย ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมตัวมันไหลทำไมตัวไหล หูน่ากลัวใช้ได้
ผมไม่ได้เสียงแค่อะไรเลยผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เออไดโนเสาร์กินให้หมดเลยไดโนเสาร์เออเนี่ยเอาหน้าก้มแล้วก็กินเลย
ว้าว
เฮ้ยมันเน่าแล้วนะ มันเน่าแล้วนะ
เอา
หมดอายุแล้วนะในโต๊ะนี้นะฮะ
จริงเหรอ ไม่เชื่อ
ก็เขาสร้างมาตั้งแต่พศ 2513 ไงเนี่ยไม่มีใครกินเลยเนี่ยโหลาขึ้นหมดแล้ว
ไม่เป็นไรผมเป็นสัตว์วิทยาการผมแบบไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ครูยังเปิดไฟฉายได้อยู่ทำไมตอนนี้เปิดไม่ได้แล้ว เดี๋ยว
เติม
เอ้า เปิดไม่ได้
ใช่
อุ้ยอุ้ยฟ้าร้อง
ไหนผมไม่ได้ยินเสียงเลย
เปิดเสียงสิแม่ เมื่อกี้ฟ้าร้องแบบดังมากเปี้ยงเลย อันนี้คืออะไรอะซากอะไร เฮลิคอปเตอร์
อะไรอะ
ใช่ไหม ซากเฮลิ
เฮ้ยเฮลบอยไม่ใช่เลือด
ไม่มันคือจูดี้มันคือจูดี้ไอตัวตะขาบใน chapter 1
ทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีทาง
ไหน
นี่ทางนี้ทางนี้ ว้าย ตกใจ
ถึงว่าทำไมรู้สึกคุ้น
โคตรดังเลย
ลูกโค
หน้าดำเลย
หัวระเบิดเลย
โอเค ผมเกิดจะตาม
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงมีดเสียงมีดเสียงอะไรเหมือนเสียงมีด
ขออีกทีนึงไหน ตาเหมือนเดิมเลย
โอ้โห
เขาให้หา item อันนี้เขาให้หา item ครับ
เดี๋ยวทุกคนแล้วเราต้องไปยังไงอะ
นี่หา item ครับครูเขาให้หา item
หา item เอาโอเคไป
หา item โอ้โหก็ไม่บอกก็ลุยสองรอบตายสองรอบเลย
ตกใจเลยเมื่อกี้
ทำไมกูผ่านทำไมผ่านมาได้คนเดียวอ่ะ
เมื่อกี้ไม่เขาขาเป๋ไงเขาอาจจะแบบไม่ชอบคนขาเป๋ เฮ้ยนี่บันไดทุกคน
บนชั้นสองมีประตูเพิ่ม
เฮ้ย
โอ้ไฟฉาย
ทุกคนตามมาสิทุกคนตามมาทุกคนตามมาอย่าทิ้งครูไว้คนเดียว ไปพร้อมกัน
ผม
ว่ายอันนี้อะไรโอ้รูปปั้น
เก่งมากนี่อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
อยู่คนเดียว
รูปปั้นเอา ไหนใครอยู่ข้างล่างขึ้นมา เอาไปรับก่อนไปรับก่อนไปรับก่อน
อ๋อแม่มันอยู่ทางเนี้ยไปแล้วอ่ะ
อ้าว แล้วไปยังไงเฮ้ยเดี๋ยวครูลองเดินหันหลัง
เดินหลัง
เดินหันหลังเฮ้ยได้อยู่
ได้เฉย
เดินหันหลังได้เดินหันหลังได้โอ้โห
ลงไปลงไป
This is amazing มาก
easy easy อ้าวไปแล้ว
แล้ว
คุณปิ้ง
ไปแล้วทุกคนหันหลังมาคน
ประเด็นคือมันมีประตูแต่เราไปไม่ได้
อุ้ย
เอ้า เดี๋ยวเอ้า
แล้วว่า
เอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้าแล้วเราเข้ามาในมิติ ตรงนี้ เราจะไปต่อไหม
เราเข้ามา
เราจะไปต่อหรือเราจะไป regroup กับ
รอเพื่อนกับไอ้ครู
อ้าวรอเพื่อนเรากำลังซ่าเลย
ทุกคนจะ
มาทานที่
ทุกคนจะเดิน
มาทานที่ผีหลอก
ทุกคนจะเดินเข้ามาได้ไหมเนี่ย
เดี๋
ยวครูไปเปิดตรงนี้กันนะ ตรงเฮ้ย
อยู่คน
เฮ้ยมีเสียงเคาะประตูมีเสียงเคาะประตู
ผมเจอห้องผี
ตัวไหน
เฮ้ยตรงนี้มืดตึ๊บเลยทุกคน
อะไรอ่ะ
ตรงนี้มืดมืดมากมืดมากว้ายว้าย อะไรอะไรอะไร อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ารักจังนะน่ารักมาก
อะไรอะไรอะไร
ขอดูหน่อย
แมงมุมแมงมุม
คนเดียวอยู่ตรงนี้
อันนี้ใคร
อันนี้อะไร
เบคอนนี่ใคร
อั
เบคอนนี่ใคร
อยากได้อ่ะได้กลับบ้าน
อันนี้อะไรตัวอะไรชีวะจากกลโบราณ
ปิ้งเขาไปฝั่งนู้นหมดแล้วปิ้ง
มันบูโบราณ5,000 ไป
ทุกคนมันเดินไปไม่ได้ ไปเราทิ้ง
อะไรอ่ะ
ผมต้องถ่ายรูปของใครก็ไม่รู้ครับในบ้านนี้
เราทิ้งแมงมุมโบราณไว้ เฮ้ยตรงนี้มืดมากครูกำลังเดินเข้าไป
มืดมาก
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้มี ห้องนี้อุ้ย
ยินดีต้อนรับสู่
เดี๋ยว
เอาพีไปเลยเพื่อนพี
ทุกคนไปไหนกันหมดอ่ะอยู่กันสองคนตอนนี้ห้องโถงอ่ะ
ตอนนี้มีห้องที่
ตัวอะไรไม่รู้ใครอ่ะ
โอ้ยเขาเพิ่งเดินออกไปเอง
ไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวทุกคนอยู่ไหนทุกคนใจเย็นทุกคนอยู่ไหนกัน
ผมเจอพี่สาวขายาว
โอ้ยโอ้โห my god
อยากกระดังเบ้
โอ้โห
พี่สาวจาน
เมื่อกี้เต็มหน้าเลย
เรารู้ทางเรารู้ทางไม่ต้องห่วง
ตกใจหมด ไปทุกคนไปไปไป
แต่เขาไปห้องนี้กัน
เนี่ยถ้าทุกคนเดินเข้าไปมันจะมีห้อง
เอาไปห้องนี้กัน
อุ้ยอะไรอะตัวสูงมากตัวสูงมาก
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีสวัสดี
พลทหารหมอบ
เฮ้ยมันมาแล้ว
สวัสดี
ทุกคนระวังทุกคนระวัง
สวัสดีสวัสดี
ชั้นสองแล้ว
เจอพี่สาวอาจารย์
ต้องขึ้นไปอีกชั้นเป็นชั้นสามครับผม
หลอกเลย
จานจานเขาวิ่งแล้วจาน
เฮ้ยไม่
เขาวิ่งแล้ว
โอ้ย my god ไอ้มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง ไม่ครูเอาหน้าไถก่อนอะไม่รู้จูดี้ยาจูดี้จูดี้ยา
เฮ้ย
เฮ้ย
จำได้
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังตัวครูเลย
จานจานจานนี่นี่นี่
แต่
ไม่
หลังมาจาน
ไม่หันไม่หัน
มันไม่มีอะไร
ไอ้เมื่อกี้มันอยู่ข้างหลังครู
มันไม่มีแล้วจานชื่อผมดิ
นี่มันอยู่ที่หูซ้ายดีเดินก่อนเดินเดินชิดกำแพง เดินชิดกำแพง
ไหนมาถูกมาก
เมื่อกี้มันเดินอยู่หลังตัวครูเลย
โอ้ภาพลงตาจาน
ใช่ไปยังไงวะ
นี่นี่
จำได้ต้องไปทางนี้
อุ้ยทางลับจีเซส
ไปทำไม
เอ้ยนี่ไงกระโดดได้กระโดดได้ โอ้
อะไรอ่ะ
ว้าย
เฮ้ยวันดี
อะไรเอ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะคนในชุดดำ
กูแตก
โอ้โห ดังเชื่อ
ไง
ผมอยู่กับผู้หญิงเสื้อด
เออไว้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ผีไปไหนแล้วอ่ะผีไปไหนแล้วอ่ะ
ครูโดนอีกแล้วไอตัวไม้แกะสลักสีดำเนี่ย
ำไม่เห็นโดนเลยเนี่ยเขารักกูตายไปไง
เนี่ยโดนอีกแล้วเฮือ
2 hours later.
เอายืนยืนยืน
อาจารย์แล้วดูพวกผมดิโคตรชิว
เอาหายแล้ว
ไอ้หายไปแล้วจานเขาหายไปแล้ว
ไม่ มันต้อง
หายไปแล้ว
ทำไมผีตัวไหนพอผมถ่ายรูปก็หนีหมดเลยอะเนี่ย
มันต้องโดนไอ้นี่ไหมอ่ะมันต้องโดนไอ้นี่ไหม
โอ้
อ๋อหายไปแล้วเหรอเดี๋ยวครูกำลังวิ่งไป
หายไปแล้วครู
regroup ก่อน อ่ะมาละ
โอ้ทางลับ
คนเข้ากูหมดแล้วกู
หรือครูโดนบ่อยจนมันหนีปะ
ตัดใช่นะครับ
โหมืดตึ๊บมืดตึ๊บเลยมืดตึ๊บ
เขาเบื่อผมคนที่ผมหลอกไม่ได้
ข้างล่างมีรูอ่ะทุกคนไปไป
น้ำอ๋อ
ตัวอะไรไม่รู้
ให้คนขาเป๋นำก่อน โอ้ my god น้ำลึกมาก
พิการลง
โอ้จำว่ายน้ำเป็น
เดี๋ยวคนพิการว่ายน้ำยังไง
เฮ้ยไม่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 
โอ้ my god อะไรเนี่ยโอ้ยวูวูอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวน่ากลัวมากตัวนี้
ตัวอะไรอ่ะไหนอาจารย์ผมไม่เห็นเลยผมเห็นแต่ปากตัวเองอาจารย์
ดำมาใต้น้ำดำมาใต้น้ำรู้เรื่องน่ากลัวมากครูกำลังไป
ไหนอ่ะ
ครูกำลังไปตามติดชีวิตมันอยู่เฮ้ยโอ้โหตัวเต็มคือมันต้อง
คนเดียวไม่โดนเลย
คือมันต้องดำลงมาที่ใต้น้ำแบบโหน่ากลัวมาก
โดนแล้วจ้า
โอ้ my god ใต้น้ำใต้น้ำโอ้ my god มันตามครูมาแล้ว
ไหนจ้าผมมาช่วยเองผมฮีโร่
ไม่รู้หลบอยู่หลบอยู่หลบอยู่
ตรงทางออก
เดี๋ยวเราต้องไปทางไหน
จานอยู่ไหนอะ
ครูดำอยู่ใต้น้ำครูดำอยู่ใต้น้ำ
ช่องลับอยู่ครับ
อุ้ยเดี๋ยวกระดูกยักษ์กระดูกตัวใหญ่มากอ๋อนี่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 เดี๋ยวครูว่ายไม่ขึ้นอ๋อรอดแล้วรอดแล้วโอ้
รอแล้ว
จีสัส
ทำไมเดินมา
โอ้
เจอห้องแล้วเนี่ย
พระสงฆ์
โอ้เราชนะ
ทุกคนแม่จะมองว่าปากบางมองไม่เห็น
โอ้หลวงพ่อ
ไปละ
เฮ้ยเอามันปิดอะเดี๋ยวนะ
อ้าว
โอ้
อ๋อมันเป็นทางไอ้นี่โอเคอะเราไปทางประตูนี้กันทุกคน
ทางอยู่ไหนอ่ะ
ครูไม่รอเพื่อนเลยเหรอ
ยังหาทางออกไม่เจอเลยอยู่ไหนกันอ่ะ
อย่าเดินมาทางนั้น เอาของกันหมด
ให้
โอ้ย
แล้วเอา
อยู่ไหนกันวะ
อ่า
เออครูออกมาแล้วนะเนี่ย
มาแล้วจูดี้น้อยจูดี้น้อยมาแล้ว
โอ้เจอแล้ว
ไอ้เหี้ย
Find the way lower the case
เอา ครูครับผมถ่ายรูปให้ครับแป๊บนึง
เดี๋ยวมันให้แอบ
เอาหนึ่งสอง
ผ่านละไปละ
อ้าวเอาครูถึง
มันให้แอบมัน
ลาก่อนลาก่อนทุกคน
ให้แอบใต้โต๊ะนะ
เอ้ยได้ลอง
แล้วโต๊ะอะไรอ่ะ
มัน
มองขึ้นไปด้านด้านขวา
ให้แอบในที่ต่ำให้แอบในที่ต่ำทุกคนให้แอบในที่ต่ำ
ขวาบน
ไหนอะไรไหน
เอ้ย
ไหน
เอ้ยจ้าสวัสดีจ้า
ทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเอา
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
โอ้ตัวอะไรไม่รู้โอ้ตัวอะไรไม่รู้
เห็นตัวอะไร ไหนดูสิ
โอ้
โอ้
มาแต่ไกลเลย
อุ้ยอะไรอะเสียง
เออ
พีโดนไล่พีโดนไล่
อะไร
งามาแต่ไกลเลย
มาโดนกิน
ว้ายโอ้
เดี๋ยวว่าแก
ตามมาเร็วมากเลย
เอ้ย
เฮ้ยมันเป็นตัวเหมือนแมงมุม
อาจารย์มันขึ้นโต๊ะไม่ได้อาจารย์มันขึ้นโต๊ะไม่ได้
เอาไงดีเราไงดี
อาจารย์มันขึ้นโต๊ะไม่ได้โอ้โดนดูดอ่ะ
ถ้าเข้าไปทุกคนจะวาร์ปเปล่าวะ
นั่นสิ
เองไปอยู่แล้วเฮ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
มีอะไรกันอะไรอ่ะ
The key has fallen
เอากุญแจครับผมกุญแจหล่น
กุญแจตกกุญแจตกกุญแจตก
แกกุญแจร่วง
มาแล้ว
อ้าวสวัสดีโยก
กุญแจ
เพิ่งเอามา
ไหนมีใครจับกุญแจได้บ้าง
นี่ไงกุญแจกุญแจ
มาได้ทุกคน
นี่ไงกุญแจ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เอาเลยเอาเลย
เก็บแล้วเก็บแล้วเฮ้ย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 
โอ้โห มันขึ้นที่สูงได้ไหม
อ่า
ว้ายโอ้โหตกใจ
มันขึ้นโต๊ะได้ครับขึ้นโต๊ะไม่ได้
มันกระโดดใส่ครูอะ
อ้า เบรกจะหลบได้เลย
สะดุ้งเลยเมื่อกี้
อ้าวแล้วทำไมคุณหลบได้คนเดียวอ่ะ
ลินดาหนีตำรวจตอนนี้
ทุกคนอยู่ไหนทุกคน
ข้างบนนี้มาได้
ต้องการรางวัล
อุ้ยไป
$100,000 ทดสอบ
ทุกคนข้างบนนี้มาได้นะ
ทุกคนอยู่ไหนกัน
เมื่อตำรวจเริ่มรวบรวมหลักฐาน
ผมอยู่ข้างบนครับ
ข้างบนไหน
ตรงนี้เลย
ตัวจากเกิด
เนี่ยข้างบนตรงหน้ากู
ข้างบนไหนทุกคนคุยยังอยู่ในห้องโต๊ะงานเลี้ยงอยู่เลยอะ
เป็นเครื่องเปิดทั้งหมดของ CUE
อันนี้ครับตรงนี้
นี่อยู่นี่นี่บันไดอยู่นี่
โอเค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 ไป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 ทุกคนไปไปไปโอ้โห
เมือง แล้วอยู่ที่เมือง
โอเค
เมื่อกี้ผีมันไม่มาเพราะว่าผมต่อยผีไปแล้ว
อะไรสักอย่าง
โอ้ยนี่เรามีปืนใหญ่ทำไมเราไม่ยิงมันวะ
ขึ้นไปกันหมดเลย
นี่ปืนมาเริ่มเลย
มันตายไปแล้วจ้าผมต่อยเมื่อกี้
จริงเหรอ
โอ้ปลากลัว
เอ่อ
ใช่ใช่ผม
ข้างหลัง
เวอร์เวอร์
โยกข้างหลังโยกข้างหลังเรา
<laughs>
โยกข้างหลัง
เว้ยล่วง
โอ้ปลากลัวอ้าว
เรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
โอเคโอเคแสดงว่าทางมันตกได้ ไม่รู้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไม่ได้ง่าย
ที่นี่ตารางธาตุไม่จำ
อ้าว
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าอย่
ตารางตัว
เอ๊ะสวัสดี
า
shit
จ้า
อย่า
โอ้ยมึงบังทางกลัวโอ้ยมันเดินติดกันน่ะ
shit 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 holy shit
โอ้ลี
อะไรวิ่งอยู่ข้างหลังครูวะ
เออ
ไม่อยู่
เออมาแรงครับอาจารย์
โอ้ my god โอ้ my god
ไม่อยู่แล้ว
ประตูเปิดไม่ได้
เดี๋ยวผมไปหาอาจารย์ด้วยผมพาเพื่อนมาหาด้วย
เห็นไฟไหม
ไป
ผมพาเพื่อนอาจารย์ด้วย
มา
อาจารย์ผมพาเพื่อนมาหา
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
จานครับหอยทากกลัวอะไรนะครับจาน
อะไรนะ เฮ้ย
พวกหอยทากกลัวอะไรนะครับ
หอยทากหอยทากกลัวอะไรวะ
เรือไง
เกลือเกลือเกลือ
เกลือ
เรือไง
ป้าบเขาให้อุ้ยเกือบล่วง
เกลือน
งั้นใครก็ได้ครับเอาเกลือมาให้หน่อยเดือนเดือน
หาแล้ว
นี่ไงเกลือ
อุ้ยเกือบล่วงเกือบล่วง อุ้ยเกือบล่วงไป โอ้ โอ้ Jesus
น่ากลัวเหลือเกิน
อันนี้นี่แบบใช้ได้อยู่ โอ้ my god ห้องนี้ไปเราอยู่กันสองคนโอ้ติด
อะไรอ่ะ
มันน่าจะดูไดโนเสาร์เลยอ่ะโอ้โห
ทางไหนอะครับ
ทางไหน
อะไรอ่ะ
ต
แต่เราต้องใช้พลัง
รงหรือซ้ายตรงหรือซ้าย
เยอะเลย
น่าจะไปครับน่าจะ
ไป
ย้วยย้วยย้วยเยียย้วยย้วย
เอ้า
อ่ะ
มันตันนะตันนะ
อ๋อเนี่ยจาน
ถ้าเก็บดอกไม้ไปแล้วอะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเค
เพื่อน
โว้ เราหนีมาข้างนอกโอเค
พีวีก็โดดไม่ได้เลยเพื่อนไดโนเสาร์บังหน้ามองไม่เห็น
ทำไมคนนั่งวีลแชร์ผิวจังวะหัวโดดเป็นอเวนเจอร์เลย
โอ้
ทุกคน
โว้โว้โว้
กระโดดขึ้นไปข้างบนถูกไหม
ไปเลยต้องจุดไฟ ใส่ผ้า
อุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
ตัวใครตัวมันนะเพื่อน
บริ
โอ้
อุ้ยเสียงน่ากลัวมาก
มีไฟแช็กไหม
ถอยได้
เนี่ย
อ๋อหอยทาก
ไม้อะวูดไม้อะ ไม้อยู่ไหน
โอ้ยหอยทาก
นี่
น่ากลัวมาก
ใส่ไปอีกใส่ไฟไปอีก
ร้อย
หอยทาก
โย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 
มาเลยมาเลย มาเลย
<laughs> กูอยู่คนเดียว
โอ้มันกลัวมันกลัวพวกเรามันกลัวพวกเรา
<laughs> กูอยู่คนเดียว
มันมาแล้ว
กูอยู่คนเดียว
มันมาแล้ว มาแล้ว
จานคือนี่จาน
แป๊บหนึ่ง จุกก่อนหนีรอบต้นไม้ไปหนึ่งที ไป ป้าบเขาให้เข้าบ้านก่อน
เชิงเทียนสวยดี
คือเสียงมันน่ากลัวมากอะ
ผมไม่อยากจะมองว่าผมอยู่คนเดียว
อ้าวอยู่ตรงไหนอะ
ยังกระโดดไม่ผ่านเลย
อ้าวเวน
1 hour later.
ใช่เขาใส่ไปแล้ว
เราไปหา
ผมออกรูมาแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนเอ่ย
นี่ complete แล้ว
โอเคเสร็จแล้ว
complete แล้ว complete แล้ว
อ้าวมาแล้วโอ้ได้แล้ว
แต่เสียงยังอยู่นะ
แล้วก็ออกครับออกได้เลยออกได้เลยออกได้เลยประตูหลัง
โอ้ เย้ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่
ไปไปไป
นี่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเดินได้แล้วมาทางนี้ได้แล้วมาทางนี้ได้แล้วโอ้โห
ตรงนี้ได้แล้วทุกคนมันมาแล้วไปแล้วไม่อยู่
โอเค warp แล้ว warp แล้ว
เน่เน่
คฤหาสน์สเปนเซอร์
อ๋อ เออคฤหาสน์สเปนเซอร์
อาจารย์ครับผมเซลฟี่ที่ใช้ในคดีฆาตกรรมครับอาจารย์
ตรงไหนคือกล้องที่
อ่ะ ไหนกล้อง
โอ้กล้องถ่ายรูปไปด้วยน่าจะหาเบาะแสได้อย่าง
เนาะ
อยู่ไหนไม่รู้
ไปเรา
คือถ้าผมกดปรับแล้ว
พูดถึงคฤหาสน์สเปนเซอร์นี่เลยใช่เลยเนี่ยอ่ะแต่เรามีอีโต้นะ
Resident Evil
เราฟันกระจายเลยนะ
เรามีโต้กับกล้อง
ที่หลังบ้าน
เรามีโต้กับกล้องเทป
The Library Key
หา
มาไปหากุญแจ ห้องสมุดอุ้ย
กุญแจ
เอ่อจากทางเงินก่อนเนี่ยกล้องอ่ะมันมีใช้เอไว้ใช้ไล่ผีครับ
เดี๋ยว ประเด็น อ๋อ
ตอนถ่ายผีผีไม่เห็นอยู่
เอาแล้ว อ๋อไว้ไล่ผีแต่จ่าไม่มี
หลาย
ไม่มีอ่ะไม่รู้ดิเดินกันมั่วครูก็เลยแบบไม่รู้จะหาตรงไหน
เอ๊ะตัวไรนี่
มี
ข้างหลังนี้ข้างหลังนี้
นี้มี
เฮ้ยจานโอ้โหเฮ้ยปู
ตัวไรนี่
อาจารย์ครับอันนี้เรื่องไทยเหรอครับอาจารย์
มันไล่ไม่ได้ลาก่อน
เดี๋ยว มองไม่เห็นอะไร
จานผมเจอปู
มองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยผมบวกเองผมบวกเองผมกล้าหาญมาก
เอ้ยได้กุญแจ พอดี
เอาใครเจอ
อ่ะเจอแล้ว
เขาได้คีย์แล้ว
ไป
แล้วก็เข้าไปเลย
นำเลยนำเลย กลับทางเดิม come back โอเค ไหนกล้องไปเอาที่ไหนกล้อง อ่ะ
เอ้ยเขาอยู่คนเดียว
ไปทางไหน
โอ้กอดโอ้โห
เขาเปิดห้อง ล็อกแล้วเลยเขาอยู่คนเดียว
กล้องนะควายนี่ชาย โอ้ห้อง
อยากรู้เหมือนกัน
อันนี้อะไรโจโจ้เหรอ
เราไปทางนี้ไหม เราไปทางนี้ไหมพี่
ถ่ายก่อน
โจโจ้
โจโจ้เลย โจลูโน่ อัน
รูปจูออน
เฮ้ยหลุมศพ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรมาอะไรมาทุกคน
ศพ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ น้องหมาน้องหมา
โอ้โห
น่ารักจัง น้องหมาน่ารักจังเดี๋ยวผมล่อมาหาแป๊บนึง
ตัวมันเริ่มเลยแอบก่อนไม่รู้แหละแอบแล้ว
เฮ้ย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 อย่ามาทางนี้
โอ้หมายักษ์
อย่ามาทางนี้ เรียบร้อยโดน
มันจะไม่มาทางนี้จานมันจะไม่มาทางนี้มันจะอยู่แค่กรอบนี้จาน
ร้อยโดน
ห้องสมุดจะมี
แสดงว่าเราต้องวิ่งเข้าไปถูกไหม
อุกกาบาตอยู่นะ
โอ้ my god โอ้ my god
ใช่ อ้าว
แอะ
วายวาย ไปไหนแล้ว
ผมตามหลังผมตามหลัง
ซ้ายซ้ายซ้ายวิ่งแล้วก็ซ้ายไหม
เราไม่
นี่วิ่งมาแล้วก็ซ้ายโอ้โห
ระบบติดตาม
วิ่งวิ่งวิ่ง
จานซ้ายซ้ายบนซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย ช่องเล็กช่องเล็กโอ้โหช่องเล็กโอ้โหโอ้โห
บน
ตีมัน
โอเคโอ้โห
ไอ้ผีผีผี
รอดเพราะช่องเล็กรอดเพราะช่องเล็ก
โอ้โอ้ยเชี่ย
ผีวิ่ง
โอ้ โอเคโอเค วิ่งวิ่งวิ่ง
ผมเจอทางแล้วจานหาย
ขวาขวาใช่ไหม ช่องเล็กหลบก่อน
เอ๊ะตรงนี้มัน
โอเคพี่เราไปตามหาเขาเถอะ อันนี้ปลากัวปะเนี่ย
โอ้โอ้
อะไรเนี่ย
ทางกระโดดน่ากลัวมาก
กระโดดอะไรจานไม่ต้องกระโดดหรอก
อะไรอ่ะเหมือนเสียงมันมาใกล้มาก
เดินข้ามเลยเอ้ยเอากูตกอ้าวกูตก ไอ้เหี้ยคนเบียดกู
เรียบร้อย
คนเบียดกู
ไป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 โอ้มีกระดูกคนมานอนอยู่นี้
ผมโดนเบียด
เอ้ยเอ้ย
จาน
เดี๋ยวนะ
มันก็มีทางเดียว
ห้องสมุดมีโต๊ะ ทดลอง
อ่า
ไปไป
ไอ้ห้องสมุดมันอยู่ไหนเขาบอกให้กลับไปที่ห้อง
โอ้มามามันมามันมามันมา
โอ้
ไม่นะจ่าย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไปไปโอ้ยลวก โอ้ my god โอ้ อุ้ย
อุ้ยนี่ไง
โอ้ยอ๋อล่วงตาย
เดี๋ยว
<laughs> ล่วงตาย
โอ้
เอ้โลกตายโอ้โหแล้วเราเล่นมันเก่งจริงเลย
ล่วงตาย
อ้าว
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้โอเคอ้าว
อืม
อ้าว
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 ยังไง
อะไรเนี่ยงง
โยโย
โยโยโยอ้าวเลยใครโดนเนี่ย
อ้าว
มีคนตก
โชคดีที่
อ๋อ
เริ่มมาใหม่เนี่ย
เจอกูทุกคน
เหมือนเราไปปลดปล่อยมันไหม
ใช่
ถ่ายไว้เลยอีจูดี้
เราเรื่องของคนตกอยู่
ถ่ายไว้ของแปลกของแปลก
จันโบ
ถ่ายเลยของแปลก
แหลก
เราเคลื่องอีโต้ใส่จูดี้ได้ไหม แชะเข้าให้นี่
แพ้ อืม
อ๋อ
จบ
เอาได้ต่ออ่ะ
แล้วไงต่อ
เขาบอกว่า chapter 3 coming soon โอ้โห
ไม่จบ
อ้าว กดอะไรไม่ได้
ทำไมไม่ warp ออกต้องออกเกมเหรอ
ไม่ได้ต้องออกเกมระบบผี
จริงเหรอต้องออกเกมจริงเหรอ
จริงเหรอไม่มีระบบออกเองเหรอ
อ้าว what
เป็น
อะไรเนี่ย
เป็น เป็นอัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัติ
โอ้ broken
อัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัติเนี่ย
broken ตั้งแต่เข้ามา ตอนจบก็ต้องปิดเองอีก โอ้ my god อ่ะงั้นขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้เลยนะ ไหนๆก็ broken แล้วโอเค จบ